อ่ะพี่ต๊อกเขาเรียกว่า
ครับผม
ชาวเน็ต แฟนๆเขาเรียกว่าปลุกคืนชีพพี่มากู้ชาติหน่อย
โอ้โฮ
เราเคยประกบกับพระนเรศมาแล้วอะไรเงี้ยหลายๆคนก็แบบว่าเออก็เอาซีนเนี้ยขึ้นมาอะไรเงี้ย
ครับผม อ๋อเหรอครับ
กับสถานการณ์ตอนนี้เป็นไงบ้างพี่
อ๋อสถานการณ์ตอนนี้นะครับก็ หลายๆคนก็มีความรู้สึกรักชาติขึ้นมาก็เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับการปลุกจิตวิญญาณเหมือนกันครับหลายๆ แพลตฟอร์มหลายๆที่ไม่ว่าจะเป็นเฟซหรือว่าใน Social อะไรก็จะมีธงชาติขึ้นมาเยอะขึ้นครับมันก็เป็นอะไรที่อยู่ในช่วงของปลุกสำนึกในการที่เรารักชาติรักแผ่นดินครับ
พี่ก็ได้โพสต์ให้กำลังใจพวกอะไรอย่างเงี้ยกับเจ้าหน้าที่กับต่างๆอะไรเงี้ยเป็น
ใช่ครับ
กับสถานการณ์ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับ
ก็มีผลกับทุกๆคนก็ช่วยกดไลก์กันให้หัวใจให้กำลังใจกันแม้กระทั่ง ภาพที่เราไม่เคยเห็น คนสูงอายุเดินไปกอดทหารนะฮะ หรือจะเป็น เด็กนักเรียน อยากเป็นทหารอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมี ความสำนึกรักชาติในช่วงนี้แล้วก็ตัวผมเองนี่ก็กดไลก์ยับครับช่วงนี้ครับแล้วก็ลงธงชาติด้วยอะไรด้วย
ความห่วงใยกับสถานการณ์ตอนนี้พี่ห่วงใยยังไงบ้าง
ห่วงใยก็คือ ก็อยากให้ทุกๆคนรักกันนะครับมีความสามัคคีไม่ทะเลาะกันแต่มันก็เป็นเรื่องปกติแต่เวลาเรามีภัยทีไรเนี่ยเราจากทะเลาะกันเราก็มากลายมาเป็น ร่วมกันนะครับรวมพลังกันผมก็ว่ามันก็เป็นช่วงวิกฤตที่ทำให้มีโอกาสดีๆในการที่เรากลับมาเป็นทีมเวิร์กแล้วก็กลับมารักชาติด้วยกันแม้กระทั่งอาจจะไม่ถูกกันแต่ก็เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนก็ มีความมุ่งหวังในสิ่งเดียวกันครับ
สิ่งหนึ่งที่คนห่วงแล้วตอนนี้คือเรื่องข่าวสารเรื่องอะไรเงี้ยบางมีทั้งข้อมูลเท็จข้อมูลจริงการเสพสื่อต่างๆอะไรเงี้ย
อืม
พี่อยากจะบอกยังไงบางคนแบบมันไม่ได้แบบเสพทางเดียวอะไรเงี้ยมันกลายเป็นเสพข่าวเท็จมาอะไรอย่างเงี้ย
บอก หลายๆ fake news นะครับก็เข้ามาในช่วงนี้เหมือนกันนะครับก็สังเกตดูอย่างเช่นเราเข้ามาในเพจที่ จริงๆอย่างเช่น Royal Army นะครับถ้าเกิดอยากศึกษาในเรื่องของแล้วก็ดูข่าวของทหารนะครับก็เข้ามาในเพจที่มีความน่าเชื่อถือครับผมมีความน่าเชื่อถือแล้วก็พวก fake news ต่างๆแล้วก็ เขาจะอยู่ได้สักพักหนึ่งเราสังเกตดูว่ามันจะมีความรู้สึกแปลกๆมีความรู้สึกแปลกๆเราก็จะ เริ่มรู้แล้วว่าไม่ใช่นะครับ ไม่เริ่มรู้ไม่ใช่ก็สังเกตดูแล้วก็ดูจากคอมเมนต์นะครับ แล้วก็อาจจะช่วยเราได้นะครับที่ไม่ไป อยู่ใน Fake News หรือไปหลงเชื่อ Fake News ครับ
แต่พี่ต๊อกก็เห็นกระแสข่าวที่เขาจะเรียกปลุกวิญญาณทหารของอาจารย์
เออปลุกวิญญาณพี่อะไรเงี้ยแบบว่าเออไปช่วยหน่อยช่วยล้มหน่อยอะไรอย่างเงี้
เออ
อ๋อ
ย เออ
ก็เป็น
หลายๆคนก็เอามาแซวอะไรเงี้ยพี่
ทหารผีใช่ไหมครับ
<chuckles>
เพราะว่า ตอนนี้ก็น่าเป็นห่วงอีกอันหนึ่งก็คือทหารรบไม่กลัวหรอกครับกลัวสิ่งที่มองไม่เห็นฮะ
อ่า
แล้วก็หมาหอนได้ข่าวมาอย่างนี้นะฮะ
อ่า
ก็หลายๆทหารหลายๆท่านก็บอกว่าส่งผ้ายันให้ด้วย
อ่า
อย่างอื่นมีแล้ว
อ่า
ก็มันเป็นเรื่องของ
ขวัญกำลังใจ
มูฮะเป็นด้านของมูก็ถ้าเกิดมีกำลังนะฮะแล้วก็ทางวัดมี ลูกศิษย์ลูกหานะครับตอนนี้นะของดีนะฮะเป็นช่วงเวลาที่ผมว่าแจ้งเกิดแน่นอนครับผมถ้าเกิดส่งเข้าไปแล้วแล้วมีผลด้วยนะฮะในการที่ทำให้มัน
ของดี
ทหารมีความมั่นใจแล้วก็มีเขาเรียกว่าอิทธิฤทธิ์แล้วก็ผมว่าตอนนี้วัดดังแน่ๆครับผม
พี่ต๊อกมันมีอีกอันหนึ่งคือแบบว่าตอนนี้สถานการณ์เนาะทั้งผู้อพยพด้วยอะไรเงี้ยตัวพี่เองอยากจะมีลงพื้นที่ไหมอะไรเงี้ยเพราะส่วนใหญ่พี่จะลงพื้นที่ไปช่วยเหลือไปอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ก็ในวันนี้นะฮะก็มีเพื่อนผมนะที่ชวนกันก็เป็นกลุ่มของโจอี้นะครับก็จะไปสมทบของนะฮะที่ไปมอบให้กับแม่ทัพภาคที่2ครับผมที่จังหวัดโคราชนะครับตัวผมเองก็มาติดภารกิจอยู่ที่นี่ครับก็ขอให้กลุ่มโจอี้และเพื่อนนะฮะก็เดินทางปลอดภัยครับผมแล้วก็บรรลุเป้าหมายที่วางไว้แล้วก็ให้ถึงมือของแม่ทัพด้วยครับผม
ถ้ามีโอกาสก็อยากลงไปเองไหมพี่ไปลงไปให้แบบกำลังใจชาวบ้าน
ใช่ ถ้ามีโอกาสก็อยากเข้าไปดูนะครับแต่ผมคิดว่าเหตุการณ์ยังไม่แน่นอนนะฮะอาจจะเงียบอยู่แล้วก็อาจจะปะทุขึ้นได้ก็ขอให้พวกเรามั่นใจในความ กองทหารของเรานะครับแล้วก็ส่งกำลังใจช่วยด้วยครับผม เนาะ
โอเคนะเคจ้า
โอเคครับผม
โอเคอ่ะตอนอินเตอร์ตลอดนิดนึง